นี้หรืองวดนี้เนี่ย มันไม่ออกมันก็อาจจะออกไปในวันข้างหน้าในงวดหน้าอย่างนี้ทุกคนที่ที่เชื่อมั่นอยู่ในตรงนี้เขาจะตามแบบนี้นะ
ครับ
อย่างมากก็แค่ผ่านไปงวดหนึ่งก็ออกมา มันก็ได้โชครับโชค
มีคนถูกเลขบ่อยจนซื้อ กระเบื้องนะครับมาใส่กระเต็มให้ปูนะ
อืม
ส่วนมากเลขปูได้แบบไหนกับฝัน
ส่วนมากแล้วท่าน
เดี๋ยว ตามเลขความฝันปู่อนุชิตนะครับ เอฟ ซี นะครับ ปูเป็นแนวทางปู่ช้างงก แต่ปูก็ให้เข้ามาหลายงวดแล้ว ส่วนมากจะส่งไปทางไลน์ให้ให้ดูตลอดนะครับแล้วก็
จะเหมือนว่าท่านจะ คล้ายๆว่าท่านจะดลใจมากกว่า
ครับ
นะไม่ไม่ไม่ใช่ความฝันนะ ท่านจะดลใจและให้ให้ปู่เนี่ย เดินไปดู นะ
ครับ
ตอนนี้ปู่อยากจะบอกว่าอยากจะให้ไปถ่ายอยู่ตรงนั้นจะออกตลอดสามตัวสองตัว ให้โชคอันนี้คือปู่พญานาค
โอตรงปู่พญานาค
ใช่
อืม
นะ ปู่อยากจะให้ไปโขตรงนั้น นะ ตรงบันได
ตรงบันไดเมื่อกี้ก็ถ่ายในรอบนึงแล้วแต่ว่ามันจะไม่เห็นตัวเลข
อ่ามันมันจะ อ่า มันจะ มันจะออกมา คือถ้าปู่ให้ไปแล้วปู่ชี้ช่องทางให้ไปแล้วเนี่ย
จ้ะ
งวดแรกจะไม่ออกมันก็จะออกงวดสอง ก็ให้ตามนะปู่บอกเลยบอกว่าให้ตาม บางครั้งบางทีวันเวลาของโชค ชะตาชีวิตของคนเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อ่าวันเวลาบางทีท่านประทานให้วันกันแล้วอย่างนี้นะ เออเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กันให้ให้ทุกๆคนทุก เอฟ ซี อ่ะนะ อ่าให้เข้าใจตามนี้เนาะบางครั้งบางทีถ้าเรา มั่นใจมากเกินไป มันก็อาจจะพลาดได้
ครับ
อืมเอาเป็นว่าเอาพอดีพอดีเดินสายกลางเอาเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เป็นสายกลางเอาเนาะปูเนาะ
เออ เดินสายกลางเอา เออ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
ครับอ่ะโชว์เลขปูเลยครับ เอฟ ซี นะครับอ่ะ
เออ
ประมาณนี้เลยเลขปูครับ มีแค่นี้นะครับเม็ดเดียวนะครับไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะ
นะครับสองห้ากับ เลขสองห้าสองของปูหรือว่าแล้ว
อ่าก็ ก็ลอง
ก็ลองดูประมาณนี้นะครับ
อ่าประมาณนี้ ก็มีแค่เนี้ย
มีแค่นี้นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
อ่า อืม
นะครับปู่อนุชิตนะครับ
ก็จะภาวนาจิต ไปในในในเรื่องของการ
ครับ
ลูกหลานได้ดูช่องแล้วก็ลอง ไปเสี่ยงโชคกันดูมันเป็นแนวทางเนาะ
เห็นว่ามีงูวิ่งไปเรื่อยนะปู่ตรงที่พญานาคอยู่
ใช่ตรงโขดหินนะอยากจะ
ครับปู่
หินนี้หินโบราณเนี่ย
ครับหินโบราณอ่า
อ่า อ่า ก็จะออกตลอด
ครับ
อืมเป็นหินหลักอะไรของเขาสักอย่างเขานำมาถวายปู่ก็จะออกตลอดแล้ว
ตอนไหนปู่ปู่ที่หินโบราณอ๋อ
อ่าอยู่ตรงหน้าแม่ธรณี
เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเดี๋ยว
อ่าจะมีอ่างูเนี่ย อ่างวดงวดที่แล้วเนี่ยงูเขาจะเลื้อยอยู่ในหินนั่น
ครับ
อยู่ตลอดทั้งคืนทั้งวัน
อื
อ่าแต่ปู่ก็ไม่เอะใจอะไรแล้วเพราะว่าปู่เองก็ไม่ในสนใจเรื่องเลขเรื่องหวยอะไรใช่ไหมแต่แม่ครูเขาสนใจแต่เขาก็ลืม
ม ครับ ถูกแม่ครูก็ถูกทุกงวด
ออกมาเป๊ะเลย
แม่ครูก็ถูกทุกงวด
อ่าถูกแทบทุกงวดเหมือนกัน
ครับงวดที่แล้วก็ได้อีก
อืมอ่าเราไม่เคยเล่นเยอะนะเขาก็ นิดนิดหน่อยหน่อยอะเนาะ
ครับ
เออไปเจอ เลขที่เขาอ่านหน่อยก็ได้แต่ทุนก็มีเราไม่รู้ว่าซื้อทำไม
ครับ
เออเราก็อยากเล่นก็เอาเล่นไปอย่าอย่าไปงมงายอะไรมากมายปู่ก็ว่างี้ อืม ก็เอาที่ว่าปัจจุบันของเราเนี่ยมันอยู่ คือเหมือนว่าอย่าให้มันหนักไปข้างหนึ่งให้แล้วอีกข้างหนึ่งมันเบาเนี่ย มันก็จะไปยากมันจะเซซ้ายเซขวาเขาเอาเป็นว่าชั่งน้ำหนักให้มันพอดีพอดีมันถึงจะไปได้ อย่างเงี้ย เออ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ครับก็ถือว่าทางช่องเรานอกจากเดินหาเลขหาหวยแล้วก็เดินสายทำบุญด้วย
อืม อืม อ่าใช่มันก็เป็นอย่างนี้มันเป็นกำลังใจเพราะว่าในยุคนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับเรา ต้องบุญไม่ทิ้งนะครับ
อืม อืม ทำบุญด้วยเสี่ยง ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงนี้มันก็มันเป็นธรรมดาไปแล้วล่ะ ปกติแต่เราก็ไม่ได้ไปงมงายอะไรมากมายใช่ไหม
ครับครับ
เออเราเดินสายกลางเอานั่นแหละเหมือนปู่บอกนั่นแหละเออ มันเป็นชีวิตของชาวโลกที่จะต้องมีอะไรเป็นกำลังใจ อ่าเป็นรางวัลบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็อยู่ยากอยู่ไม่ได้ เออมันก็ต้องมีพร้อมทุกอย่างที่จะทำบุญ ถ้าเราไม่มีไม่พร้อมเราก็ทำบุญไม่ได้
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติไปของชาวโลก เออ เป็นยังไงบ้าง ทางนู้น
ก็สบายดีปู่บุญก็สำเร็จแล้วนะครับที่เราตั้งใจไว้
เออ อืม อืมอันนี้ช่างช่างยุทธเป็นยังไงบ้างช่างยุทธ
ไว้ ทางยุทธตอนนี้ก็ตั้งแต่กลับมาจากประเทศกัมพูชาทางยุทธไม่ว่างเว้นเลย
เออ โอ
งานหยุดไม่ได้เลยงานเยอะ
้ เออแล้วได้
งานเยอะจัง
ซ่อมบำรุงหรือยังกระท่อมที่ปู่ไปพักตอนนั้น ที่
กระท่อมก็ซ่อมแล้วปู่
อืม
เป็นพายุ กระเบื้องทะลุแต่น่าจะเอฟซีได้
เออ อืม
ซื้อกระเบื้องมาให้ น่าจะให้แล้วนะครับ
อืม อืมดีแล้วดีแล้ว
ครับเดี๋ยวจะได้ทำพิธีส่งน้ำหลวงปู่ต่อเนาะ
อ่าอ่า
เดี๋ยว เอฟ ซี นะครับ แบบเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้สรงน้ำหลวงปู่ขอพรโชคลาภปีใหม่ไทยนะครับ
จะได้อยู่เย็นเป็นสุขกัน
หลวง หลวงปู่สามองค์ ที่นี่จะมีสามองค์เนาะ
สามองค์นะ
สามอริยบท
สามอริยบทแล้ว หลวงปู่
คือตามนิมิตเลยใช่ไหมสามองค์หนึ่ง
อ่าตามนิมิตเลยที่ปู่นิมิต ก็ได้ ดั่งใจที่ ปู่อยากได้เนาะอยากจะได้หุ่นปู่มาตั้งสามหุ่นสามจุด
ครับ
ก็ได้ดังนิมิต
ที่ยังเหลือแค่
ฝัน
อ่าองค์ที่อยากได้คือพระเจ้าจักรพรรดิ
องค์จักรพรรดิอ่าตอนนี้ก็ครูพิมพ์ก็พยายาม ที่จะหาแนวทาง
อ๋อ
แล้วก็จะติดต่อ ทุกคนทุกท่านที่อยากจะร่วมบุญด้วย
ครับถ้าใครเรียกว่าถ้าใครมีบุญวาสนากรก็สามารถ
อืม ก็ถือว่าเป็นบุญ
เป็นบุญบุญกรนะบารมี
บารมีของบุคคลนั้นไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เพราะว่าปู่เองก็ทุกวันนี้ก็ได้พาลูกหลานได้ปฏิบัติ นุ่งขาวห่มขาวทุกค่ำทุกช่วงค่ำ สวดมนต์
ทุกวันพระ
ทุกอันนี้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยบอกอืม
อ่าทุกวันเลยก็ถือว่าได้ประโยชน์แล้ว ลูกหลานที่เขาปิดภาคเรียนเนาะ
ครับ
แม่ขาวตัวเล็กๆกันนะเขาก็มาร่วมปฏิบัติกับปู่
อืม
ห้าหกเจ็ดคน พากันแต่งตัว
ครับใครว่างๆก็มาสวดมนต์กับปู่ตำหนักปู่อนุชิตได้เด้อนะครับทีนี้
อ่า ได้เลยตรงนี้
ตรงนี้ก็จะมีหลวงปู่สวงแล้วก็
อืม
พระพุทธรูปนะพระพุทธ
อ่า เราเน้นในเรื่องของการนำพา ลูกหลานแล้วก็กัลยาณมิตรเพื่อปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมกันเนาะ
นะครับเดินตามพระพุทธศาสนานะครับ
เดินตามพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชีวิตของเราได้บรรลุในเรื่อง การดำรงชีวิตและก็บรรลุในเรื่องศีลธรรมอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าถึงบรรลุถึงขั้นอรหันต์อะไรแล้วขอให้เราได้สบายใจ อยู่ดีมีสุขมีกำลังใจในการที่เราได้เดินสายธรรมเท่านี้ก็เพียงพอแล้วล่ะนะ
ครับ
ถ้าเราบรรลุไปถึงขนาดนั้นก็คงบุญ ใหญ่แล้วล่ะก็คือสละทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะบรรลุถึงขั้นธรรมได้เออ
ครับนี่กระปูก็มีให้โชคลาภแนวทาง เดือนพฤษภาคมสองพฤษภานะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ให้แค่นี้นะครับ เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ
ลองไปพิจารณาวิจารณญาณกันดูเนาะ
ลองดู พิจารณาดูนะครับ เลขสวยก็มีเลขสองเลขห้าเลขสองครับมีแค่สองตัวนะครับเลขสวยนะครับอ่าเราไปจับดูนะครับ
ไปจับดู
ไปจับดูนะครับ เอาไปจับดู เอฟ ซี แต่ชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อจ้ะ สาธุมีแค่นี้นะครับมีเลขสองกับเลขห้า มีสองตัวแต่ ห้าสองสองก็ได้นะครับอาลอง เป็นแนวทางนะครับอ่ะ
เป็นแนวทางอ๋ออืม
แนวทาง
อืม ต่อไปก็จะมีการ ขอขมาหลวงปู่ครูบาอาจารย์
ครับ